I know this love
เริ่มที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกเราทิ้งจังหวะไปก่อนนะที่ 5 6 7 นะครับจากนั้นให้ทำนิ้วนะครับ2นิ้วแบบนี้นะฮะสะบัดขึ้นลงพร้อมกับ body wave นะครับจังหวะจะเป็นแปะและนะครับจากนั้นครับผมให้เก็บหน้าท้องพร้อมกับยกมือซ้ายขึ้นและยกเข่าขวาครับที่ 1และวางครับผมตัวยืดที่และวาดมือซ้ายกับขาขวานะครับส่วนทางการที่ 2และสลับครับผมยกมือขวาเข่าซ้าย 3และวาด 4จากนั้นครับผมย่ำขาซ้ายที่และก้าวขวาไปด้านขวาพร้อมกับตบมือนะครับหมุนสะโพกด้วย 5และมือค่อยๆขึ้นออก 6จากนั้นครับผมเตะขาขวาพร้อมกับตบมือและเบิร์ที่ 7และลงที่ 8 body wave ครับผม reverse ที่และกระแทกไหล่ขวาต่อเลยที่ 1และออกครับผมช้า 2จากนั้นครับผมขยับขาขวาไปด้านหลังที่และหมุนมือครับผมใช้ข้อมือนะหมุนเข้านะครับขวาซ้ายแบบนี้นะครับพร้อมกับขยับส้นปลายเลยที่ 3และ 4นะครับผมจากนั้นครับผมให้ก้าวขาขวาไปด้านหน้ามือลูบเข่าครับที่ 5และกลับมาครับผมเปิดเข่าพนมมือ 6และสลับครับผมก้าวซ้ายเหวี่ยงด้านขวาที่ 7และกลับครับผมตัวตรง8ยังคงพนมมืออยู่นะครับจากนั้นครับผมย่อลงกลางขานะครับพร้อมกับสะบัดมือทั้งสองข้างลงที่ 1และบิดสะโพกครับผมขวาก่อนเลยที่และใช้ปลายเท้าเป็นจุดหมุนนะครับมือค่อยๆขึ้นสะโพกไปเรื่อยๆ2และ 3และ 4และนะครับจากนั้นย่ำขาซ้ายยกตัวด้านซ้ายนะครับมือประกบกันเหวี่ยงด้านขวาที่ 5สลับครับผมโยกขวา 6และซ้ำอีกครั้งหนึ่งที่ 7และมือทั้งสองข้างนะครับผมลากขาขวาเข้ามาที่8และชิดเร็วที่และนะครับผมมือแตะต้นขาไว้นะครับและถอยหลังต่อเลยครับผมที่ 1และซ้าย 2หมุนสะโพกด้วยเล็กน้อยครับผมเบิ้ลขวา 3และ 4จากนั้นครับผมให้เราก้าวขาขวาไปข้างหน้านะครับพร้อมกับชูมือขึ้นดันนะฮะที่ 5มือซ้ายนะครับอยู่ด้านล่างไว้นะและสลับครับผมมือขวาลง 6และถอยหลังก้าวซ้ายก่อนนะครับดัน2มือเลยที่ 7และ 8มีแถวนิดนึงนะฮะย่ำขาซ้ายรัวเลยตีก้อง 1และ 2จากนั้นครับผม twerk พร้อมกับตีขวา3ที่3ซ้ายและขึ้น 4จากนั้นครับผมดึงขาซ้ายกลับมานะฮะที่และนะพร้อมกับก้าวขาขวาไปข้างหน้า 5มือนะครับเตรียมตบเท้าเลยที่และกับ 6และตบและหมุนมือเข้า7และขึ้น8ตบและยากนิดนึงนะจากนั้นครับผมให้หมุนมือเข้าพร้อมกับย่ำขาขวาไปข้างหน้าที่1และออกขวา2จากนั้นครับผมสะบัดรัวที่3และเก็บอกต่อเลยครับผมที่4และชี้ไปข้างหน้า5 6ฟรี7 8เรียบร้อยครับผมที่นี่นะครับเดี๋ยวลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by 5 6 7ชี้เลย8และยกขวา1ว่า2สลับ3 4ตบย่ำ5ขึ้นออก6และตบ7ย่อลง8และกระแทก1กับ2ย่ำหมุน3 4ออกขวาเลย5และ6ซ้าย7ชิด8ย่อลง1และ2ขึ้น3 4โยกซ้าย5ขวา6ซ้ำ7ลาก8ถอยเลย1ซ้าย2เบิ้ล3 4ดันเลย5และ6 2มือ7 8ลัวกอง1และ2 twerk 3ขึ้น4 9 5และ6ปัด7ปัดลัว8ออกหมุน1ออกขวา2สะบัด3และอก4ชี้5 6เรียบร้อยครับผมที่นี่นะครับเดี๋ยวแบ่งออกเป็น2ฝั่งให้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูนะครับถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยโอเคครับผมเตรียมพร้อมนะเริ่มแรกมือขึ้นและยกเข่าและวางและวาง Let's go ไป1 2สลับ3วาด4ตบ5ออก6และตบ7ลง8ไหล1ช้า2ย่ำหมุน3 4 9ขวาออก5พนมมือ6เวียงขวา7ชิด8ย่อ1สะโพก2และขึ้น3 4โยก5และ6 3 7ลาก8ชิดถอย1 2เบิ้ลขวา3 4ดันขึ้นเลย5และ6ถอย2มือ7และ8ลัวกล้อง1 2เคาะ7และ8 9เลย1ตบหมุน2และ3และลัว4และหมุน1ออกขวา2สะบัด3อก 4 ออก 5 6 7 และ 8 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง Bangkok City ของพี่กระแตนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกนะ ก็สามารถฝึกได้เลยนะครับ คนไทยเราก็ต้องเต้นเพลงไทยนะฮะดันให้เพลงไกลไปถึงระดับโลกเลยนะครับผมและใครนะครับที่ยังเต้นไม่ได้เรียนเต้นไม่ทันนะฮะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย